สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปนะครับลาวพัฒนา งวดวันพุธนะครับ วันพุธที่ 26 ตัวนี้เขียนผิดยังเป็นวันจันทร์อยู่ ยังไม่แก้นะเป็นพุธนะครับ เป็นวันพุธที่ 26 นะครับ กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เป็นชุดสรุปแล้วนะครับ สรุปหลังจากลงมา 2 คลิปนะครับ คลิปหนึ่งเป็นวินล่างนะครับ เลขวินล่างชุดนี้ชุดเดียวนะครับ วินล่างชุดเดียวนะครับ เน้น0นะครับ เน้นที่ 6 ตัว 90 01 02 03 04 และ 00 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดล่าง ชุดบน ชุดนี้นะครับ ชุดบน 10 หน่วยบนนะครับ ปรับนิดนึงนะครับ เน้นที่ 7 นะครับ 7 ทุกตัว 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 7 8 7 7 9 7 0 7 1 7 2 นะครับ อันนี้ตรงหลักเน้นตรงนะครับ เน้นตรง เน้นที่ 7 เน้นตรงนะครับ ก็เลยจับเป็นชุดเด่นไว้ชุดนี้ให้นะครับ ชุดเด่นที่นี้ ชุดที่จะเอาเด่นที่สุดนะครับ ตัวที่จะเอาเป็นตัวเด่นที่สุดในวันพุธนี้นะครับ เน้น 7 มันจะเป็น 7 อะไรนะครับ จะเป็น 7 อะไร ผมก็จะมาจับในชุดที่เป็นเลขวินนะครับ เลขวิน ไปหน้าใหม่แล้วล่ะ มาหน้านี้แล้วนะครับเอาไม่ใช่นะครับ เป็นชุดวินนะครับ เป็นชุดวินนี้ เป็นชุดวินนะครับ ชุดวินก็จะเป็นเอา 5 6 7 มาจับนี่แหละนะครับ เอาคู่บนก่อน เผื่อว่ามันมาคู่กันนะครับ 4 7 4 ไม่มี 5 7 5 มี 5 7 นะครับ มี 5 7 1 ชุด 6 7 อีก 1 ชุด 6 7 1 ชุด 7 7 1 ชุด เด่นที่สุดนะครับ 8 7 อีก 1 ชุด 9 7 ไม่มี 7 0 8 7 เป็นชุดเดิมนะครับ ชุดเดิม 9 7 ไม่ 8 7 จะไม่ขีดอีกนะครับ มันชุดเดิมขีดแล้วก็ถือว่าขีดแล้วนะครับ 70 มีในชุดวินนะครับ 71 ไม่มีมี 72 นะครับ มีหลายชุดหน่อย แต่ว่าเน้นทางตรงนะครับ เน้นทางตรงอ่ะ ถ้าเน้นตรงนี้ก็ต้องขีดด้วย 78 ตัวเดียวกัน 57 67 77 87 78 70 72 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ชุดเน้น เน้นที่สุดไป 7 ชุด เน้นที่สุดไป 7 ชุด เอาตามวิ่งรูดนะครับ เอาตามวิ่งรูดเด่น มันเด่นอยู่ตรงนี้ก็ว่าตรงนี้นะครับ มันเด่นที่ 7 ตัวชน 2 ฝั่งนะครับ ก็ 0 ด้วย 0 นี่มันไปชนล่างนะครับ 0 ชนล่าง ถ้าชุดนี้มาล่างนะครับ ถ้ามันมาล่างมันจะเป็นชุดไหนนะครับ 0 ก็จะมี 00 กับ 02 20 00 กับ 02 ไปกลับด้วยนะครับ เป็น 00 0 02 20 แล้วก็ 00 เป็นตัวเด่น เป็นตัวเด่นนะครับ เป็นตัวเด่น ก็ถ้ามันมาคู่นะ มันมาคู่ล่าง มันก็มีแค่นี้นะครับ มันมีแค่นี้ 0 0 ก็มี 00 คู่มันเอง แล้วก็ 02 นะครับ ส่วน 5 6 7 มันไม่มีในหลักล่างนะครับ ไม่มีหลักล่างก็เอาแค่ 2 ตัวนะ ล่าง 2 ชุด บนอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชุด เน้นไปทางตรงนะครับ เน้นไปทางตรง อันนี้คือ 2 ตัวชุดสรุปให้ เป็นชุดสรุป เท่านี้นะครับ เท่านี้ ทีนี้เอาไปจับ 3 ตัวให้ ทำ 3 ตัวมาให้ดูด้วยนะครับ เอาทุกชุดที่เป็นชุดเด่นไหมนี่ เอาทุกชุดนี่แหละนะครับ มาจับให้ ทีนี้ถ้าเป็นตัวเด่น ถ้าเรามาดูนี้นะครับ หลักร้อยจะเป็น 0 กับ 2 หลักร้อยจะเป็น 0 กับ 2 นะครับ ก็จะเป็น 57 07 57 257 67 67 77 อยู่ใน 77 77 ลืมมี ไม่มี ไม่ลงมาให้ อ่ะ ไม่เป็นไร ลงเองนะครับ 87 087 287 87 78 ไม่ลงนะครับ ไม่ได้ลง 70 70 070 270 2072 272 เหลือชุดอยู่เท่านี้นะครับ เหลือชุดอยู่เท่านี้ แสดงว่าพิมพ์ 3 ตัวไม่เอาหมดทุกตัวนะครับ ไม่ยกมาหมด ก็เน้นที่นี้นะครับ เน้นที่ 0 กับ 2 ที่เป็นหลักร้อย จะได้เลือกถูกไหม อันนี้จะเป็นอะไรนี่ 70 เหมือนกัน ทำไม 70 ตัวเดิม 67 น่าจะเป็น 77 77 นะครับ ตัวนี้ แก้หน่อย แก้หน่อย ตัวนี้เป็น 77 ตัวนี้เป็น 77 70 มีอยู่ข้างล่างนะครับ 77 ดูตรงนี้นะครับ 77 977 077 277 797 97 ไม่เท่าไหร่ 78 87 มีแล้ว 70 72 โอเคนะครับ คู่นี้คือชุดที่ไปทางเน้นไปทางเด่นนะครับ ไปทางเน้นไปทางเด่น ก็เน้นไว้ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 12 ชุดนะครับ 3 ตัว 12 ชุด ตามนี้ มันจะมาไหมนะครับ ไม่เข้าหลายนานแล้วนะครับ 3 ตัวไม่เข้านานแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดชุดบนนี้มันได้อยู่ แต่ผมไม่ได้เอามาลงให้นะครับ พักไว้ก่อน เพราะงวดก่อนหน้านี้มันหลุดไปนะครับ เมื่อเอามาลงแล้วจะเป็นอย่างไรไม่รู้นะครับ จะเป็นอย่างไร จะเข้าต่อไม่เข้าต่อนะ ส่วนตัวล่างนี้เป็นวินหลักร้อยนี่แหละ เอามาวินหลักร้อย แล้วจับเด่นได้ 0 เด่น ก็เลยเหลืออยู่ 6 ชุดแค่นี้นะครับ ถ้าว่าไม่ชอบ 0 ก็จับเด่นในนี้แหละนะครับ 9 0 1 2 3 4 ในนี้น่าจะมี 1 ชุดนะครับ อย่างน้อย 2 ตัวมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว 2 ตัวนะครับ เพราะว่าถ้าดูฝั่งบนมันจะมี 7 ไม่มีนี้เลยนะครับ มีใกล้กันมี 72 กับ 71 70 เท่านั้นที่มีติดเลขอยู่นี้ 012 ติดอยู่ด้วย ที่เหลือก็ไม่ติดเลยกับ 74 47 ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือชุดสรุปนะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ อันนี้ชุด 3 ตัวบนนะครับ จับให้แล้วมันจะเข้าไหมนะครับ ถ้าจับตัวนี้ 2 ตัวบนมันเข้า หลักร้อยก็น่าจะเข้านะครับ ไม่น่าจะหลุดไปนะครับ หลักร้อยมันก็เดินดีอยู่นะครับ ครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับ สวัสดีครับ